ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ.3 ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นและสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 กรมวิชาการเกษตร สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีครับผมนายพรตทับไกรนะครับเป็นผู้อำนวยการสมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทยหรือที่เรียกว่าไทยท่านะครับวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาแนะนำกิจกรรมของไทยท่านะครับที่เราได้ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรในการดำเนินงานหนึ่งในงานของเรานะครับก็คืองานแก็บนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Good Agricultural Practices นะครับก่อนอื่นผมขอแนะนำก่อนนะครับว่าไทยท่าคืออะไรนะครับไทยท่านะครับย่อมาจาก Thai Agricultural Innovation Trade Association นะครับเป็นสมาคมที่จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริม สนับสนุนและพัฒนานวัตกรรมในภาคการเกษตรไทยนะครับครอบคลุมตั้งแต่เทคโนโลยีการผลิต ไปจนถึงการจัดการฟาร์มและการใช้ปัจจัยการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยหนึ่งในงานของไทยท่านะครับเป็นการสนับสนุนเพื่อยกระดับ คุณภาพชีวิตเกษตรกรผ่านกิจกรรม GAP นะครับ สำหรับ GAP เกษตรกรหลายๆท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือเกิดคำถามว่า GAP คืออะไรแล้วประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ8ประการของ GAP นะครับว่า GAP หลักง่ายๆ8ประการนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็คือพื้นที่ปลอดภัยนะครับพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยเริ่มจากแปลงปลูกนะครับโดยที่เราต้องมั่นใจว่าไม่มีสารเจือปนจากโรงงานแหล่งน้ำเสียหรือมลพิษที่อาจจะ เกิดผลกระทบต่อผลผลิตของเรานะครับข้อที่2ก็คือการจัดการวัตถุอันตรายนะครับโดยทุกขั้นตอนของการ ควบคุมคุณภาพนะครับตั้งแต่การเตรียมดินการดูแลพืชไปจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อให้ผลผลิตออกมาดีและก็มีคุณภาพพร้อมขายไปสู่ตลาดนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือในเรื่องของการเก็บเกี่ยวนะครับต้องเลือกเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้ผลผลิตทั้งสุกและอร่อยและยังคงคุณค่าโภชนาการครบถ้วนนะครับข้อที่5 เรื่องของการพักผลผลิตนะครับ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยที่หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตต้องถูกพักในพื้นที่ที่สะอาด ปลอดภัยไม่สัมผัสกับสิ่งเจือปน เพื่อยืดอายุและรักษาคุณภาพของผลผลิตไว้นะครับ ข้อ 6 คือความรู้ของผู้ปฏิบัติงานนะครับ เกษตรกรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างถูกต้อง การจัดการแปลง รวมไปถึงวิธีการดูแลผลผลิต ตั้งแต่เริ่มหว่านผลผลิตไปจนถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ข้อ 7 เรื่องของน้ำสะอาดนะครับ โดยที่น้ำที่ใช้รดพืช ล้างผลผลิต หรือนำมาใช้ในกระบวนการผลิตต้องเป็นน้ำที่สะอาด ปลอดภัย และไม่มีสิ่งเจือปนครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นข้อที่มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ก็คือการบันทึกข้อมูล โดยที่เกษตรกรนะครับ ควรจะมีการจดบันทึกข้อมูลนะครับ ในทุกขั้นตอนรวมตั้งแต่เรื่องของการใช้สารเคมี วันเก็บเกี่ยว รวมไปถึงข้อมูลการขาย เพื่อให้สามารถตรวจสอบแล้วก็ย้อนกลับได้นะครับ โดยเกษตรกรนะครับจะเห็นได้ว่า ข้อทั้ง 8 ข้อกำหนดของ GAP นะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่จะช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรของเรานะครับ มีความสะอาดปลอดภัย และก็ได้มาตรฐานสากล ผู้บริโภคมั่นใจและเกษตรกรสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนะครับ โดยวันนี้นะครับเราได้สรุปย่อๆทั้ง 8 ประการตรงนี้นะครับ ก็เกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่สนใจสามารถแวะมาชมบูธของเราได้นะครับ โดยที่ถ้าแวะเข้ามานะครับ เราจะมีของแจกเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นถุงจากสมาคมไทยท่าของเรานะครับ รวมไปถึงพัดสวยๆนะครับ โดยพัดก็จะมีหลัก GAP ทั้ง 8 ประการตรงนี้นะครับ และ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจนะครับ สามารถแวะเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมว่าสมาคมของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ผ่านทาง Facebook นะครับ พิมพ์ว่า TAITA สมาคมการค้านวัตกรรมเพื่อการเกษตรไทยนะครับ ครับ มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาแวะเยี่ยมชมบูธเรากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงานโคกศรีสมาร์ทอินโนเทคจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น มีความยินดีที่จะนำเสนอนวัตกรรมทางด้าน smart นะคะ ได้แก่นวัตกรรม Smart RMUTI Smart IoT นะคะ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะ ทีมนักวิจัยได้เป็นคนประดิษฐ์และสร้างนวัตกรรมขึ้นมา ประกอบไปด้วย 4 ส่วนนะคะ ได้แก่ Smart Industrial ก็คือทางด้านอุตสาหกรรม 2 ก็คือ Smart Farming ก็คือทางด้านเกี่ยวกับฟาร์มนะคะ 3 ก็คือ Smart Home และ Office นะคะ ก็คือทางด้านเกี่ยวกับบ้านอัจฉริยะนะคะ และสุดท้ายก็คือ Smart Energy ก็คือพลังงานอัจฉริยะนะคะ งานวิจัยของเรานะคะ เน้นต้นทุนต่ำและสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นคือเราสามารถออกแบบให้ยืดหยุ่นกับการใช้งานแต่ละด้านนะคะ ซึ่งงานของเรานะคะ หลักๆก็จะประกอบไปด้วยการใช้ตัวตรวจรู้นะคะ แล้วก็การสร้างแผงวงจรขึ้นมา เพื่อนำไปใช้กับ นวัตกรรมทางด้านต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วย4ส่วนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยตัว ชุดควบคุมคุณภาพตัวตรวจสอบคุณภาพดินนะคะและตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรวจรู้นะคะตัว กล่องเครือข่ายนะคะสำหรับชุดเลี้ยงปลานะคะและตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่ข่ายนะคะที่เรานำไปใช้ในการควบคุมระบบ Smart Farm ผ่าน IoT ค่ะนะคะการประยุกต์ใช้งานตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเรื่องของการใช้ ระบบ IoT ในการ ควบคุมการเลี้ยงปลาในกระชังนะคะก็เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของการประยุกต์ใช้นะคะก็ได้มีการนำระบบนะคะ IoT มาใช้ในการเลี้ยงปลาในกระชังซึ่งเป็นการเลี้ยงในระบบปิดซึ่งในกระบวนการเลี้ยงนะคะจะต้องมีการควบคุมนะคะสภาวะของน้ำคุณสมบัติของน้ำแล้วก็ การกินอาหารของปลานะคะตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะจะทำให้เราทราบว่า คุณภาพน้ำแล้วก็ปลาที่เราเลี้ยงเนี่ย มีเขาเรียกอะไรสามารถเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะคะโดยอุปกรณ์ชุดนี้นะคะก็จะทำให้เกษตรกรนะคะที่สนใจเลี้ยงปลาในกระชังหรือต้องการเลี้ยงปลาที่ต้องการควบคุม คุณภาพนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้แล้วก็ สามารถนอกจากนี้แล้วตัวระบบ IoT เนี่ยยังสามารถใช้กับการดูแลบ่อปลานะจำนวนมากๆได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะทำให้ได้ปลาที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ
ค่ะในส่วนของสุดท้ายนะคะเรายังสามารถนำเทคโนโลยีต่างๆไปถ่ายทอดได้นะคะแล้วก็มี โครงการที่สามารถช่วยในส่วนเรื่องของการตลาดการจัดการผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เรากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานชลประทานระบบท่อบ้านหนองแต้ค่ะ กิจกรรมหลักของเราก็คือการปลูกผักนะคะ เป็นผักสวนครัว เป็นผักสวนครัวทั่วไปค่ะ กลุ่มของเราตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 6 บ้านหนองแต้ ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้มาตรฐาน GAP ค่ะ ตอนนี้ก็ส่งที่ ส่งตลาดพ่อค้าคนกลางคือบริษัท King Wiz ซึ่งเขาเป็นบริษัทคัดแยกผักส่งเทสโก้โลตัสและบริษัท CP ในเครือ ตอนนี้ผักของเรามีส่งประมาณ 40 รายการค่ะ เป็นผักพื้นเมืองเราก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ จำพวกนี้จะส่งออกประมาณ อย่างตะไคร้ก็เดือนละประมาณ 1,500 กิโลนะคะข่าก็ประมาณเดือนละกิโลเดือนละพันเดือนละ1ตันเดือนละ1ตัน กะเพราโหระพาก็เดือนละประมาณ 400 ถึง 500 กิโล ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เราก็จะมีกลุ่ม ในกลุ่มของเราก็จะมี การแปรรูปอาหารนะคะอย่างเช่นทำแหนมทำส้มทำแหนมแล้วก็มีกลุ่มทำดอกไม้จันทร์แล้วก็กลุ่มทำกล้วยฉาบนะคะเดี๋ยวให้ประธานกลุ่มกล้วยฉาบคุยอีกทีนะคะ
ค่ะสำหรับกล้วยฉาบนี้พวกเราก็จะไม่ปลูกแค่ผัก สวนครัวอย่างเดียวนะคะก็จะมีพวกไม้ผลอย่างเช่นกล้วยอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาแปรรูปทำเป็นวันนี้ทำกล้วยฉาบมานะคะแล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากใบกล้วยก็เอามาห่อแหนมอย่างนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เราแปรรูปแล้วก็จะมีพวกหน่อไม้เราก็มาแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้ที่เป็นถุงๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะแปรรูปแต่ถ้ามันมีเยอะจริงๆ ก็ทำเป็นผักดองก็มีนะคะ มาแปรรูปเราก็อยากจะต่อยอดไปอีกเหมือนกันนะคะว่าอย่างเช่นผักของเราถ้ามันมีเยอะอย่างเช่นพวกกะเพราโหระพาอย่างนี้เราอยากต่อยอดไปว่ามันสามารถทำเป็นกะเพราผงหรือว่าโหระพาผงอะไรได้ไหมเราอยากต่อยอดไปตรงนี้ด้วยค่ะแบ่งเป็นสองอย่างไง
ก็ มีพ่อค้าคนกลางเข้าไปซื้อ ในแปลงนะคะแล้วก็ขายในตลาดชุมชน แล้วก็ผักที่คือจะมีผัก มีพ่อค้าคนกลางเข้าไปซื้อถ้าสนใจกลุ่มของเราก็ได้ที่ Facebook เกษตรปลอดภัยแล้วก็ Facebook ของกลุ่มของเรานะคะ เกษตรผสมผสานชลประทานระบบท่อบ้านหนองแต้ค่ะเบอร์โทรค่ะ 060 629521952 แล้วก็ 08 0840147957 ค่ะ
สวัสดีครับผมวสันต์ทองภูครับผมมาจากวิสาหกิจชุมชนฟาร์มผักบ้านดอนม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีครับฟาร์มผักของเราเป็นฟาร์มผักออร์แกนิกครับผมซึ่งอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมบ้านดอนม่วงครับโดยที่ฟาร์มผักของเราเป็นฟาร์มผักออร์แกนิกครับผมซึ่งได้รับใบ cer จาก Organic Thailand แล้วเรียบร้อยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาวันนี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผงผักครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผงผักเคลและก็ตัวผงผักต่างๆที่เราทำมา ในวันนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเคลจิงจูฉ่ายผงผักรวมผงกระเจี๊ยบผงกล้วยแล้วก็ ผงดอกอัญชันแล้วก็มีอีกหลายชนิดเลยที่เราทำขึ้นมาจากฟาร์มผักของเราครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของผลิตภัณฑ์ในอบแห้งอันนี้ก็จะเป็นตัวมะตูมอบแห้งครับมีกระเจี๊ยบ แล้วก็มีอัญชันครับผมส่วนตัวข้าวที่มองเห็นอยู่ตอนนี้คือตัวข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิของเราตัวสีเหลืองที่เห็นอยู่นี้คือการผสมคลุกเข้ากับตัวของขมิ้นชันซึ่งทำออกมาจากตัวขมิ้นชันที่เรา ปลูกเองทำเองแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองครับผม แล้วก็มีตัวชาครับที่เราทำขึ้นมาอันนี้เขาจะเป็นชา ที่ ทำออกมาจาก อันนี้จะเป็นชาดาวเรืองครับผมชาดาวเรืองของเราจะเป็นชาออร์แกนิก ซึ่งปลูกอยู่ในพื้นที่ออร์แกนิกของเราแล้วเรียบร้อยครับผม ก็จะมีชาตะไคร้ชาอัญชัน แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งทำออกมาคืออันนี้จะเป็นตัว ชุดผักแกงขี้เหล็กครับผมพร้อมทานนะครับผมแล้วก็ สามารถติดต่อหรือว่าสอบถาม ทาง Facebook ของเราได้ในชื่อฟาร์มผักบ้านดอนม่วงครับผม ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Line Facebook สามารถค้นชื่อนี้ได้เลยฟาร์มผักบ้านดอนม่วงครับผมส่วนใครที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้สามารถติดต่อได้ที่ฟาร์มผักบ้านดอนม่วงไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line TikTok แล้วก็หน้าร้านของเราตอนนี้จะมีอยู่ 3 ที่ครับอยู่หลักๆยอดนี้จะมีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ใครอยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรธานีและก็ปั๊มปตท.หน้ากองบิน 23 อุดรธานีครับผมส่วนทางที่กรุงเทพหรือภาคกลางใครๆที่อยู่ฝั่งโน้นของเราจะมีอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม และส่วนของใครที่อยู่ในออนไลน์ทางฝั่ง ภาคใต้ภาคเหนือหรือภาคตะวันออก สามารถเข้ามาในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราได้เลยสามารถส่งได้ให้ทุกที่ทั่วประเทศเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนงคานจันโท เป็นประธานวิสาหกิจสมุนไพรบ้านหนองยาป้องค่ะ ตั้งอยู่ 205 หมู่ 4 ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ กลุ่มวิสาหกิจของเรา จดทะเบียน GAP มาตั้งแต่พ.ศ. 2563 ค่ะ ซึ่งมีกระเจี๊ยบแดงพันธุ์ซูดาน การทำของเราจะมีประสิทธิภาพในการทำโดยการรับรองและได้รับมาตรฐานที่สามารถที่จะส่งทางโรงพยาบาลมหาสารคามได้ค่ะ แล้วก็ส่งเอกชนทั่วไป ซึ่งมีร้านที่รองรับที่มั่นคงค่ะทำมาหลายปี วิสาหกิจของเราจะมีแปลงอินทรีย์ของ พืชสมุนไพรค่ะ คือจะมีเพชรสังฆาตเพชรสังฆาตของเราจะได้รับการอบรมหรือได้รับการดูแลจากทางโรงพยาบาลอภัยภูเบศรค่ะ เพราะว่าเราจะขยายในเมืองมหาสารคามของเราโดยทางวิสาหกิจของเรามีการขยายพันธุ์ขายด้วยค่ะทำเป็นถุงขาย ได้ให้ทางกรมวิชาการเกษตรสามารถที่จะมาอุดหนุนได้ทุกหน่วยงานค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีพืชสมุนไพรอย่างอื่นที่เป็นของอินทรีย์ก็มีขมิ้นชัน มีไพล มีใบบัวบก ว่านชักมดลูก แล้วก็มีขิงของสวทช เข้ามาร่วมในการที่จะทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ จุดขายของเราหรือว่าที่จะทำ ดำเนินงานต่อไปคือจะปรับปรุงคุณภาพขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ว่าทางสวพจะปรับปรุงของพันธุ์ซูดานของปีนี้จะเป็นของศรีสะเกษ1ค่ะ จะมีลูกใหญ่ ลูกโตต้นใหญ่ แล้วก็มีสารอาหารที่ดีค่ะ และเรามีที่ส่งที่มีความมั่นคงค่ะ ช่องทางติดต่อของวิสาหกิจของเรานะคะ คือบ้านหนองยะป้อง ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะคือติดกับเมืองมหาสารคามสะดวกค่ะ ขอบคุณค่ะ เบอร์โทรค่ะ 064-958-5099 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกาลดาเหล่าละเว เป็นหัวหน้าประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านละหานค่ายค่ะ
ครับซึ่งกลุ่มของพวกเราตั้งวิสาหกิจชุมชนได้ประมาณ1เดือนนะครับโดยการรวมตัวของพี่น้องในเขตอำเภอหนองบัวระเว โดยส่วนตัวแล้ว ผมเองเป็นข้าราชการบำนาญนะครับเกษียณอายุราชการแล้วก็ มามองหาว่า ในขณะที่เราเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถปลูกพืชชนิดใดที่1ใช้เวลาสั้น2ต้นทุนต่ำ3ช่องทางการตลาดยังพอมีเราก็เลยไปศึกษาเรื่องไข่ผำ ซึ่งในชุมชนก็มีการเลี้ยงไข่ผำกันอยู่หลายครัวเรือนนะครับแต่ยังไม่มีการรวมกลุ่มกันที่ชัดเจน ทางเราเองก็เลยนัดประชุมกัน พูดจาภาษาไข่ผำ โดยเชิญหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ทางกรมวิชาการเกษตรทางสำนักงานประมงจังหวัด หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับในสังกัดกระทรวงเกษตรรวมถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสถานศึกษาที่เช่นมหาลัยราชภัฏชัยภูมิ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิวิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิมาคุยกันถึงเรื่องทิศทางของเรื่องไข่ผำ ก็ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเราเองจึงตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้น นะครับซึ่งตอนนี้เราเองก็จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ10ครัวเรือนซึ่งกำลังการผลิตเป็นอย่างไรเรื่องการตลาดเป็นไงเดี๋ยวให้ทางท่านประธานช่วยคุยต่อเลยครับ
การผลิตไข่ผำของเรานะคะ เราผลิตด้วยกระชังบกค่ะ ด้วยระบบน้ำวนเพื่อจะให้ไข่ผำที่มีคุณภาพและสามารถ ทานได้เราจึงใช้ เพาะเลี้ยงแบบ ระบบน้ำวนแล้วก็ มาล้างด้วย ระบบน้ำผ่านค่ะ ด้วยชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ให้ผำที่สะอาดที่สุดสู่ผู้บริโภคนะคะ หลังจากที่ ไข่ผำของเรา เหลือจากการขายสดเราก็สามารถมาแปรรูปด้วยเป็น ไข่ผำอบแห้งแล้วก็ไข่ผำบดละเอียดเพื่อจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้ เกษตรในกลุ่มของเรามีรายได้เพิ่มอีกเราก็จัดทำ ไข่ผำเป็นแห้งแล้วก็แบบบดละเอียดค่ะ
ครับส่วนเรื่องคุณค่าทางอาหารของไข่ผำหรือโปรตีนทางพี่อุ๊ดจะช่วยเพิ่มเติมนะครับ
ครับผม ครับ คุณค่าทางอาหารของไข่ผำนะครับ คือตอนนี้ทางมหาลัยต่างๆ อย่างเช่นมหาลัยสารคาม มหาลัยเทคโนโลยีสุรานารีมตสนะครับ ก็ได้มีการสนับสนุนให้เลี้ยงเพราะว่า เขาวิจัยออกมาแล้วว่าคุณค่าทางอาหารของไข่ผำเองเนี่ยอยู่ในระดับ superfood ครับหรือว่าเป็นอาหารทางเลือกใหม่ที่มีโปรตีนสูงครับ 28-40% เราเลี้ยงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมี วิตามิน B12 นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้ว B12 มันจะอยู่ ในพวกไข่พวกอะไรแต่ว่าคนที่กินพืชน่ะจะไม่มี B12 ไข่ผำเองจะมีวิตามิน B12 ช่วยในพวกเรื่องสมองพวกอะไรเงี้ยครับเป็นอาหารที่ย่อยง่ายสำหรับผู้ป่วย เป็นอาหารที่ดีสำหรับตั้งแต่เด็กถึงคนชราคนแก่เลยครับแม้แต่ผู้ป่วยเป็นอาหารฟื้นฟูสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าเป็น มีธาตุสารอาหารสูงมากนะครับ
ซึ่งกลุ่มของเราเองก็นอกจากจะจำหน่ายให้บุคคลทั่วไปทั้งตลาดก็ทั้งมีทั้งตลาดในชุมชนแล้วก็ตลาดออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้เองเราเองก็อยากเรียนรู้ทางสถานศึกษาต่างๆก็ส่งนักเรียนเข้าไปเรียนรู้กับกลุ่มของพวกเราเพราะว่าจริงๆแล้ว เราเข้าใจว่าเป็นพืชที่ใช้อายุสั้น เกษตรกรหรือนักเรียนนี่ไปเห็นแล้วอาจจะสามารถที่ไปส่งเสริมให้ผู้ปกครองปลูกได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราอยากสร้างในชุมชนของพวกเรา ส่วนเรื่องช่องทางการตลาดหรือวิธีการสั่งเดี๋ยวพี่ขีจะช่วยแนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ช่องทางการตลาดของเราเราขายใน Facebook แล้วก็ในออนไลน์ค่ะส่งไข่ผำสดไป ในห้องเย็นนะคะรถ ห้องเย็นแล้วก็ถ้าเป็นอบแห้งเราส่งในทั่วไปได้ค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อ
ถ้าสนใจติดต่อวิสาหกิจชุมชนของพวกเราได้นะคะวิสาหกิจชุมชน เกษตรผสมผสานบ้านละหารค่ายตำบล โคกสะอาดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิหรือเบอร์โทรค่ะ 0985586471 ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ กับผมนายบุญส่วนแก้วไพฑูรย์ จากกลุ่ม มะม่วงคุณภาพ เพื่อการส่งออกอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ สำหรับกลุ่มเรานะครับก็ผลิตมะม่วงคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับก็เราได้มาตรฐาน GAP นะครับ ทำให้เราสามารถส่งมะม่วงไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับญี่ปุ่นจีนยุโรปนะครับซึ่งตลาดมีความต้องการสูงมากแล้วก็ จำหน่ายได้ราคาสูงนะครับซึ่งการทำมะม่วงคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับเป็นการผลิตมะม่วงที่ใช้ความละเอียดทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ เริ่มใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งนะครับแต่ใบอ่อนมาก็ราดสารแพโคบิวทาโซนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ออกช่วงนอกฤดูกาลนะครับหลังจากที่ราดสารไปแล้วนะครับก็จะมีการสะสมอาหาร 3-4 ครั้งหลังจากนั้นก็ทำการเปิดตาดอกนะครับ หลังจากมะม่วงออกดอกมาแล้วนะครับก็ดูแลรักษาดอกดูแลรักษาผลนะครับ ในช่วงที่ติดผลนะครับเราจะมีการตัดแต่งผลนะครับการไว้ผลเฉพาะผลที่สวยๆ นะครับแล้วก็ หลังจากที่เราไว้ผลแล้วนะครับเราก็จะมีการห่อผลนะครับซึ่งการห่อผลนะครับ เราจะใช้ถุงคาร์บอนนะครับ อันนี้จะเป็นถุงคาร์บอน2ชั้นนะครับข้างนอกจะเป็นสีน้ำตาลข้างในจะเป็น คาร์บอนสีดำนะครับซึ่งการห่อผลนะครับเราจะห่อมะม่วงขนาดเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับวิธีการห่อก็คือ ห่อแบบนี้นะครับ นะครับ คือวิธีการห่อมะม่วงนะครับหลังจากที่เราห่อไปแล้ว45วันนะครับเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับซึ่ง มะม่วงที่เราห่อไปแล้วนะครับ45วันนี้ความแก่จะอยู่ประมาณ 80-90% นะครับซึ่งก็จะเป็นความต้องการของผู้ส่งออกต่างประเทศนะครับ สำหรับเรื่องการตลาดนะครับ ของเราก็จะส่งออกเป็นหลักก็ส่งไป เกาหลี 60% นะครับญี่ปุ่น 30% จีนยุโรป 10% นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีพ่อค้าจาก ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดระยองนะครับมารับซื้อผลผลิตที่กลุ่มเรา นอกจากนั้นนะครับ นอกจากตลาดในประเทศแล้ว เราจะมีตลาดออนไลน์ออฟไลน์นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นกล่องที่เราทำตลาด ออฟไลน์นะครับอันนี้จะเป็นของฝากลูกค้าจะมารับที่สวนนะครับแล้วก็ กล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่เราทำออนไลน์นะครับส่งให้ลูกค้า ทุกจังหวัดนะครับที่สั่งจองเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็น ของออนไลน์ของสวนอุดมนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการ มะม่วงนะครับ อาจจะสั่งมาที่เบอร์โทรนะครับ 089 623 4020 นะครับหรือว่า ID Line เบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าต้องการสั่งมะม่วงไร่มะม่วงสวนอุดมนะครับ เข้าไปในเพจไร่มะม่วงสวนอุดมได้นะครับเราส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายปวรชัยศรีสรุตโพไคนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและแปลงใหญ่สมุนไพรเกษตรชีววิถีวาปีปทุมครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีกลุ่มของเรานะครับส่วนมากจะเป็นกลุ่มจาก รวบรวมจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับเพื่อจะหารายได้เสริมหลังจากทำท้องไร่ท้องนานะครับเราจึงรวบรวมชาวบ้านทั้งตำบลซึ่งเป็นตำบลหนองไฮนะครับพื้นที่ของเราจะอยู่ที่บ้านหนองไฮตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งได้รวบรวมสมาชิกทั้งหมดก็คือทั้งหมดคือ30ท่านนะครับซึ่งจะมีหลากหลายสาขาอาชีพส่วนมากจะเป็น คนที่สูงวัยแล้วก็ว่างงานนะครับเราจึงได้รวบรวมสมาชิกทั้งหมดคือ30คนได้ปลูกพืชสมุนไพรซึ่งไพรส่วนสมุนไพรหลักๆของเรานะครับจะเป็นอัญชันนะครับเป็นอัญชันส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการผสมผสานหลายๆอย่างนะครับซึ่งนะครับของเรานะครับได้มี กลุ่มสมาชิกของเรานะครับทั้งรับซื้อนะครับแล้วก็แปรรูปนะครับส่วนการรับซื้อนะครับเราจะมีการรับซื้อแล้วก็กับบริษัทโดยตรงครับซึ่งราคาเราจะไม่อิงกับท้องตลาดนะครับซึ่งคุณสามารถผลิตได้เท่าไหร่คุณก็ขายได้เท่านั้นครับซึ่งจะทำให้ พี่น้องที่ในกลุ่มของเรานะครับมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับอย่างนั้นนะครับคือวิสัยทัศน์ของกลุ่มเรานะครับจะไม่ขายอย่างเดียวนะครับเพราะเราจะมีการนโยบายคือเราจะสร้างมูลค่ายังไงให้มันเพิ่มขึ้นจากโลละ300เป็นโลละ 1,000 2,000 ได้เราจึงร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะเภสัชศาสตร์และสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามพร้อมกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้วิจัยและพัฒนาสินค้าขึ้นมาคือเป็นตัวเซรั่มตัวนี้นะครับ เซรั่มตัวนี้นะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่และวัตถุดิบของเราล้วนมาจากแปลงของเราซึ่งได้ลานรับรองจากออร์แกนิกอินทรีย์นะครับทุกแปลงจะอยู่ในตรงนี้ครับและที่สำคัญนะครับงานวิจัยของเรานะครับได้รับรองแล้วก็ได้เห็นผลชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ คือสรรพคุณของเรานะครับเด่นๆคือปลอดภัยเพราะได้จากออร์แกนิกและผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเราสามารถสั่งซื้อนะครับโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับสรรพคุณของเรานะครับจะเน้นเรื่องการทำ กระตุ้นนะครับกระตุ้นรากผม ผมดกนะครับ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง ก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ คนไหนที่เป็นนะครับเริ่มผมหงอกนะครับจะช่วยชะลอนะครับ ส่วนนะครับการติดต่อในช่องทางนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะครับ ส่วนนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.biocalm.com นะครับ www.biocalm.com หรือทาง TikTok Facebook ในชื่อย่อว่า biocalm ts นะครับ แล้วก็ที่ตั้งนะครับ หรือคนไหนถ้าอยากเข้าไปซื้อหรือเข้าไปหาคำปรึกษาของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่ 0872182121 นะครับ ติดต่อได้ 0872182121 เบอร์ ID Line ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ สามารถติดต่อผมได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ติดตามรับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 14:05 น.จนถึง 14:30 น.ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.ku-1314.com และ YouTube kuradio khonkaen.